สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มานึ่งปิตาไก่เด้อพี่น้องเด้อ นึ่งปิตาไก่ มา มา ปิตาไก่ เอา เบิ่งหน้าตาเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ มื้อนี้นึ่งปิตาไก่บ้าน โอ้ พี่น้อง ไก่สูตรเดิมเด้อพี่น้องเด้อ สูตรเดิมๆ เลย พี่น้อง น้ำขลุกขลิก เชฟเพิ่นตักซิมเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เชฟป่ากล้วยคือเก่า ซิมเบิ่งเป็นจั่งใด น้ำเบิ่ง ซิมน้ำนำ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่ให้น้ำเดือดเด้อพี่น้อง ลุงยงเฮ็ดบ่ให้น้ำเดือด เครื่องครบเนาะพี่น้องเนาะ ใบมะกรูด ตะไคร้ ใบมะกรูด ตะไคร้เนาะพี่น้อง กระเทียม พริกไทย ซิมเบิ่ง โอ้ เป็นไง คือบ่ นั่นเลย จั่งซี้เลยพี่น้อง เอาตักออก ตักออกก่อนนี่ โอ้ คัก เชฟป่ากล้วยว่าคักพี่น้อง ถอกลงถาดบ่ ตักใส่ถาดก็ได้ เอาตักใส่อันนั้นก็ได้ เอานั่นมา ถาดเหลี่ยมๆ ก็ได้ ตาไก่สูตรเดิมเด้อพี่น้องเด้อ สูตรเดิมๆ สูตรเดิมๆ พี่น้อง ปิตา
นุ่มบับ
อยู่ความ อยู่ความ เอา เฮ็ดยาก
โอ้ เฮ็ดยากดี
ยากตัว เครื่องครบเนาะ สุดแนวเด่น
บอกว่าเฮ็ดยากว่าสิ
เฮ็ดยาก เฮ็ดยาก โอ้ย
เอาเป็ดมาบัดนี้ เป็ดเขาคั่วแล้วนะ
เป็ดคั่วแล้วบ่
ลาบ
เออ ลาบ ลาบ เอาให้เชฟป่ากล้วยลาบคือเก่า เอาถอกมึงเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ นึ่งปิตาพี่น้อง สูตรเดิมเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้รวน บ่ได้หยังพี่น้อง สูตรเก่าเลย ขลุกขลิก น้ำขลุกขลิกเนาะพี่น้อง ข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นึ่งปิตา คักเลยพี่น้อง ไก่ตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไก่ตัวหนึ่ง ไก่บ่ดำ แต่ขาไก่นี่ขาดำ พี่น้อง นึ่งปิตาเนาะพี่น้องเนาะ ขลุกขลิก นึ่งปิตาไก่ ไก่บ้านเนาะพี่น้อง ไก่บ้านเด้อ ขาพี่น้อง เดี๋ยวเอาข้าวมา ข้าวเหนียวมา ข้าวเหนียวเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันนะครับ มากินนำกันครับพี่น้อง เดี๋ยวที่ชม กินนำกัน เดี๋ยวลุงยงสดน้ำกัน โอ้ ตักเอา ตักเอา ไปกินเฮา แซ่บเนาะพี่น้อง มาครับ มา มาครับ ข้าวแลง ข้าวแลงเด้อพี่น้อง ปิดตาไก่ นึ่งปิดตาไก่คือเก่า สูตรเดิมๆ ครับ เอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้แล้วครับเด้อ สวัสดีครับพี่น้อง